แต่ตัวห้าง
อันนี้คือหลักฐานว่าเจอกันสุพรรณบุรี
ไป
ใช่ค่ะ จะมานอนด้วยคือวันเสาร์แล้วก็เช้าวันอาทิตย์เราจะไป
ก็คือน้ำตาคลอ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ตื่นไงพี่
รถมามีกันนะคะ
เราต้องอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวไม่ตื่นไป
เออใครไม่เจอก็ไม่ใช่ละ
ไม่ตื่นหรือไม่ได้นอน
ไม่แน่น่าจะได้นอน ไม่ต้องสอบด้วย
น้องแอมนะคะ ถึงจะมีสอบน้องแอมก็จะไปสุพรรณค่ะ น้องแอมยื่น
ต้องไปแล้วค่ะ
จับมือแล้ว
มันต้องไป
ใช่ค่ะ งานนี้ไม่ไปไม่ได้ค่ะ Fierce
เจอ
บันได
and Mom อย่าลืมซื้อนะคะ
กันค่ะ
Fierce and Mom
skinhead นะเว้ย skinhead พี่สิงห์ skinhead นะ
เดี๋ยวเราเตรียมอะไรไปแจกดี
บางที
ปุ๋ยคิดไว้
มีอะไร
นะไม่
แล้ว
ไปแจกคะ
ว่าจะทำปฏิทินปีใหม่ไปแจกค่ะ
นานค่ะ
ไม่น่า
ใครไม่
แต่ยังไม่
จะได้นอน
ไปคือ
ได้ทำเลย
หนึ่ง
อดค่ะ
อะไรนะคะใช่
ถ้าใครไม่ไปคืออด
เอาโมเดลหมดยังโมเดล
อ่าโมเดลไปด้วย จะมีโมเดลน้องเม่นด้วยนะ
ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเรามีสเปรย์แอลกอฮอล์กับเจลแอลกอฮอล์ไป
โอ้
ว้าว
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ส่วนเราไปรอรับของแจก
เย
เราขับรถไป
้
ใช่ เพราะถ้ามีคนแจกแล้วไม่มีคนรับอะมันจะนอยนะ
ใช่เราขับรถเราไปทับ
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องมาให้ครบร้อยต้องเกินนะ
ไปรับของแจก
เพราะพี่เตรียมไปร้อย
ร้อย
ตลกคนนี้
อืม
เนาะที่ที่บอกว่า เออตอนตอนอยู่สุพรรณก็มาหาพี่สิงห์ที่กรุงเทพ
ใจดีไหมตรงนี้
แต่พอ
เรียนจบ
เรียนจบมาทำงานที่กรุงเทพพี่สิงห์ไปหาที่สุพรรณ
ไปหาที่สุพรรณ มีมีแฟนคลับคน
ใครนะ
มี
หนึ่ง
อ๋อเห
อยู่คน
เขาโพสต์
รอ
นึงเขาโพสต์
เขาของพี่เจน โพสโพสต์ของพี่เจนแล้วไปพูดอ่ะบอกว่า
เออ เออ ขอเขาเป็นคนสุพรรณแล้วตอนนั้นเขาก็ต้องดิ้นรนมากรุงเทพเพื่อ
ตอน
มากรุงเทพ
ใช่มา
เจอ
มาหาพี่สิงห์
มาหาอีเวนต์
แล้วตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพ
พอเรียนเรียนจบเรียนจบมาทำงานกรุงเทพพี่สิงห์ไปมีอีเวนท์ที่สุพรรณ
ไปหาที่สุพรรณ
ถามว่าไปไหม
ไป
ไป
เจอกันค่ะ